นี่แหละคือสีนี่มันยังปานใดดอกแล้วก็สี อันเฮามุงนั่นน่ะสีคือบัก เรื่องจำจัก
ครับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่ว่าในประเทศและก็ต่างประเทศพ่อแม่พี่น้องเนาะ มามาพบมาเจอกับบ่าวเชียงมื้อนี้ก็อยู่กับต๊อบอ่าหน้าบ้านเฮือนซานของทางเอละมื้อนี้พี่น้องเนาะพอดีพักหนึงกับบ่าวเชียงไป อ่าสร้างสังกะสีมาแล้วพี่น้องเนาะก็โอ้เปิดหลายอยู่ได้พี่น้องเนาะ อืมราคาก็ถือว่าสูงพี่น้องเอ้ย อ่าขนาดก็บ่เชียงสั่งขนาดกลางพี่น้องเนาะอ่าในความหนาความบางพี่น้องเอาขนาดกลาง เอาบางเกินไปมันก็อ่อนพี่น้องเนาะเอาหนาเกินไปก็งบประมาณเฮาบ่พอ ก็ได้เอา อ่าตามกำลังที่จำนวนเงินพี่น้องเอ้ยขนาดกลางพี่น้องเนาะ บ่เชียงไปสั่งมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ว่าตอนนี้ก็รอท่าทางอาณาเพิ่นมา ส่งอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าสร้างเฮาก็นั่งรออยู่ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้อ่าดำเนินการพี่น้องเนาะมีแต่ว่ากาถ้าสังกะสีมาแล้วก็สิได้ดำเนินการ อ่าจวดเลยบัดนี้พี่น้องเนาะ มามาแล้วเนาะหลังคาเฮาบาดนี่ อ่าสีเดียวกันพี่น้องเอ้ย เอาสีเดียวกันเบิดเลย มาเด้อมาเด้อ อืม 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 อ่ะเรียบร้อยไปเลยเนาะไปสร้างเฮาบาดนี่ ใช่เนาะบาดนี่เริ่มได้บาดนี่ อ่าถ้าแล้วนี่ก็แม่นโยกย้ายมื้อนี้ได้ได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็จะกลับบ้านมื้อนี้ครับเพราะว่าอยู่บ้านมีงานว่าซั่น งานเที่ยวอ่างานบ้านนี่แหละพี่น้องงานบุญงานบุญแจก อืม อ่าได้เสร็จสิ้นก็แม่นสิได้พร้อมดำเนินการกลับบ้านมื้อนี้เลยว่าซั่นเดี๋ยวเบิ่งนำกัน อ่าเถอะเนาะ สีนี่จะอ่อนแน่น้อยนึงบ่เข้มซ้ำกับตัวนั้นพี่น้อยเพราะว่าอยู่ในห้านเพิ่นสีตัว ที่ต้นตำรับจากหลังคาน่ะมันเบิดว่าซั่นบ่ใช่ ได้เอาตัวนี้แต่ว่าคล้ายๆกันนะแต่ว่าจะอ่อนกว่านิดนึง อ่อนนิ่มกว่านิดนึง มานับกันสองคนเนาะ เข้ามาทักทายทางประตูก่อนไปหน่อย โอ้ดมแท้นี่เนาะ อ่ะนั่งแท้นี่เนาะ
สบายดี
สบายดีก่อนเด้อ
จะกินอยากกินเอ้ยจะกินก็จะกินจะกินไปพาไป
ใช้แม่ไปใช้
พาสตุกไปซื้อเครื่องเฮ็ดกับบ้านเพื่อนใหม่มื้ออื่น
โอ้ไปมันพาแม่น้องโชคเนาะ
แม่น
ไปซื้อกับข้าวกับน้ำ
กับข้าวกับน้ำ
เดี๋ยวไปมื้ออื่น อืม เอาเลย เก็บห้อยเนาะ มาเช็คเบิ่งอยู่ครบอยู่บ่ สิบสี่บ่ แล้วก็ถุงน็อตน้ำ นะเดี๋ยวไปเอาบินมาก่อนพี่น้อย เอออ่าเรียบร้อยเนาะทั้งหมดทั้งมวลก็ สิบเจ็ดแผ่น เนาะสิบเจ็ดแผ่นยาวสี่เมตรสิบห้า สี่เมตรสิบห้าตามที่วัดมา พี่น้อยเนาะ อืม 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 อ่าบัดนี้เนาะกลับแล้วบัดนี้พี่น้อง อ่ากลับแล้วบัดนี้เนาะไปบัดนี้มาเบิ่งน้ำกัน อ่าการติดตั้งพี่น้องเอ้ยจักเล็กจักน้อย อืม อ่าเนาะอ๋อ โอ้ แค่นี้เนาะ <laughs> อยู่เทิงกับอยู่ลุ่มนี่บ่คือกันแน่เนาะ
มึงเนี่ย ไม่นะ
โอ้โห
เดี๋ยวพัดลมมาแล้วป่ะ
อ่ากำลังเกียมพี่น้อยเนาะ
ลมเตรียมมา
กำลังตัด ตัดแล้วก็แม่นตอกไม้เป็นลมใส่แล้วก็แม่น อ่าดำเนินสังกะสีเลยบาดนี้พี่น้อย เอ๊ะอ้าวลงเลย อืม
เอาหน้ามัดมึงดู มัดกันได้มั้ยเอาขึ้นไปอย่าฟ้าขึ้นไป เอาไป เอาไก่ยังไงนะ
อืม
ไก่ไปมึงอ่ะ พอดีเลยพอดีเลย
นี่ป่ะ
เออ
อ่ะ
เออก็พอดีแล้วเนี่ย
อืมแผ่นหนึ่งเนาะพอดีเดินนิดนึง
เลยได้หนึ่ง
มัน ตัดได้ปะเนี่ย
พอดี
ตัดแล้วเนาะ
มามาอืมไปมา
ชุยปาดหน่อยหนึ่งเนาะเกยปาดหน่อยหนึ่ง
โอ้ตัวนี้สเตย์ยากเลยเนาะ
<laughs> ไปแล้วคันบ่ บ่มีไม้มาบ่ มันยังขึ้นนี่ บันไดก็ได้
ว่าถูกไหม หกนะ
อืม เนาะ อืม สีก็อ่าคล้ายๆกันพี่น้องแต่ว่าติด อ่าอ่อนหน่อยหนึงเนาะ อืม
ทำหัว
มีแต่ใช้อันน็อตเนาะใช้ใช้กุญแจเอา เบอร์แปดเนาะ เบอร์แปดมาหันเอา อืม
ได้ตัวนี้ ขาดแล้วไปเยอะนะ
อ๋อได้แล้วโอเคใช่
มีตัวเดียวนี่สิ
<laughs> มีตัวเดียวบ่
มีแต่แจแปดตัวนึงใคร
อืมคันนั่นก็ ยืมเพิ่นน้ำเพิ่นต่อมาอีกแล้วจึงคืน ช่าง น้ำกระเป๋านั่นเด้ประตู กระเป๋าเวลามีบ่กุญแจ อยู่พี่บ่รถนะ เอาในน้ำประตูนี่
เดี๋ยวได้ลงเด้อ
อ่า
แปด
เบอร์เบอร์แปด
หรือแปดกับสิบมันติดกัน
อืม
อยู่บ่ล่ะ
น้องน้ำผลบ่ได้อยู่บ่ให้
มันบ่ได้อยู่เด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันบ่ถึกบ่ถึก
ให้น้องน้ำผลก็ได้ไปเอามาให้ก่อน
ตัวนั้นบ่ถึกตัวถึก
จะมันปลาไว้ในไสล่ะ
ต่อมาลงเลย เจ้าลองเขาตีต่อกว่าไม่ลงแล้ว
โอ้เจาะสังสีก็คอดตอกน้ำมูแล้ว
อ่ะโอเคพี่น้อยกลับขึ้นมาเบิ่งข้างเทิงก้อนบานนี่ เป็นนี่ไดเนาะชีวิตเป็นอ่าทางช่าง
เออสบายดี
<laughs> ห่วยแท้ดิเนาะ <laughs> โอ้เนาะนี่ก็ผู้พี่น้อย
เหยียบกันให้มันเตี้ยงกันก่อน
อืม อ่าเป็นแผ่นแรกเนาะ อึบ <laughs> ระวังเด้อ <laughs> ข่อยนี่แหละระวัง บอกข่อยเอง <laughs> ดูพี่น้อยเนาะ เออเป็นข้าว อ่าสีนัวนี่สิเป็นสีนัวโตใหม่เบิดเลยพี่น้อย เดี๋ยวเสียงซื้อมามอบให้เรานี่แหละเนาะ เฮ็ดนี่ สี่เม็ด อ่าเป็นสีนัว ชูเดียวเลยบ่ได้ต่อ เป็นข่าวนี่ก็จะ อ่าเป็นของทางอ่า เวลาไปหน่อย เป็นทางพ่อตาตัดจอบโยซอยกัน โอ้นี่เด้น้ำไม้เพิ่นนี่ อืม
หันเอาบาดนี่
อืม
ไปตีรถแล้ว
สว่าน
คือต่อหิมะมาโนมาต่อหิม แค่มันน่ะ
ตกตัวสำคัญหน่อยนะ
ถือมา อันนี้เขาตั้งเสาแล้วที่มุง ว่าขาดกันมามาถือมาแบบ
เออไงอีกนิดนึงป่ะ เอาหน้าซัง
เออเออ เออเออ ลองเบิ่งคันมันบ่ถึงกะ
เออ
คันมันบ่ถึงกะไปย้ายมาอีก
อืมไปบอกให้มันห่างแต่ละนิดนึงนะ ห่าง ไม่ห่างลงก็น้ำกัน ไม่ห่าง นะนะ วินักคุมเลย วิทย์เด้
บ่ได้บ่บ่ได้เนี่ยจะได้
อ่ะงานนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะลงไปแป๊บนึง
เดี๋ยว
ใช่ ใส่ขาใช่วะพอมายังวะ
เออทำไมนี่
ยังยัง
อายุ มีบ่อ่าเม็ดนะว่าสักอย่าง
เน็ตป่ะ
อ่า
เอา
วัดนั่นแหละเอาไปน้ำเอามา
ไปเด้อ
มันก็ที่ถือนะ
การทำงานเป็นเนาะสดๆร้อนเลย อ่าผิดพลาดตรงนี้ก็แน่นอนเด้นี่
อ่ะลุกอ่ะ
ความสูงสี่เมตรเอ้ยสามเมตร ห้าสิบพี่น้อยความสูงเนาะ
โอ้ยมาแล้ว เอ้ย อ่ะโอ้ย
เนาะอันนี้เพิ่นตอกใส่กอดคักอยู่ดอก
แค่ต่อไปเนี่ยที่ห้าที่ห้าตรงนี้ แล้ว สีนะ
เนาะ จุดกิโล ลวดอยู่นี่เนาะ
มาไม่ไม่รู้ลุง
แผ่นที่แรกเนาะ โอ้
เออแป้งก็ได้มา
ได้อยู่ไม่เป็น
มามา
ไม่เลยลงมาเนี่ย ลงมา เป็นต้องได้ตะปูเข้าไป
ชื่อไม่จะไปลอยลายดูตัวไหน
ไม่เส้นนะนะ
ไม่เข่าไม่เส้นบ่ได้มีบ่
นั่นน่ะไม่ใช่ยาวนึงนะ ผู้ชิดตกรถ
ได้อยู่
มามาอีกแผ่นนึงมา มาแผ่นนึงเลยติดต่อมาทางหัว
บ่เอาไม่เป็นน่ะมาก่อนก็ได้เพราะว่ายังบ่ทันได้ใช้อยู่ เอามาเอามาเอามานั่งก่อนก็ได้
น้ำก้นพี่พี่โทนั่น
นั่งนั่งตามข่าวแล้ว
เออนั่นแหละมาโนด
พอได้จับครึ่งแล้ว
เฮ้ยอย่ามาอย่าอย่าพอแล้วพอแล้ว มาแล้ว
ได้อยู่บ่
ได้อยู่นั่งตามข่าว
นี่นั่งตามข่าว
นั่งตามข่าวเอาเนาะ บ่ได้จะไปนั่งเป็น
บ่
ยังมานั่งพี่มานั่ง
เออนั่งนั่งกระชีลงไป
บ่ย่านนะ
ปูไล่มาแบบนี้เนาะ
ไล่เฮา
เออแม่นแล้ว โอ้ยแม่นแล้วเอาลงรถใหม่นะ
ก็จะใหม่นะ
เออ
ไปใส่แผ่นนึงนะมันง่ายนะเออให้จะนั่งรถนะมัน
เขาแต่ว่านั่งตามเขา
เข้าไปตีมาแล้ว
ก็ได้
เขาปูไล่มาเลยแล้วเขานั่ง
นั่งตาม
ตามหลังมา
มันมีได้มาตะปูตีนแล้วกันนะบ่
ขาเลย
เอานี่ขึ้นนี่ขึ้นไงมาเอาขึ้น
เดี๋ยวตอกนี่ไปก่อนเดี๋ยวค่อยตอกหลังแล้ว
อ่าครับเด้อ
เอาปล่อยปล่อยปล่อยตอนนั้น
ห้ำก่อน
พอทางสีไปจับพอ ทำหมอ กินยาก ที่มาละทำ
ขี่เหี้ย
ไปโลด
มันไม่ขี่เหี้ยแล้วมันสิบาดมือ
นี่แหละคือสีนี่มันยังปานใดดอกนะสี อันเฮาโมงนั่นนี่สีคือบัก เรื่องจำจักนั่นน่ะ ผมบ่บ่
มีแต่ปูนล้วนเลยแหละ
ได้บ่
ต่อก่อน
โอเคโอเค
โอเคเด้อ เออตอกปุ๊บ
ยาวคอนเตเจ้าชันแท้
จับคนตีต้องจับ
ย่านนะ
จับจ่อให้มันจะทด
ต่ำมือเจ้าเลย
ต่ำ
มือต่ำ
ยังบ่สปูฮะ ยังหาเล็กมามาอีกมา
มามาเอามาอีกเพจหนึ่งได้สองแล้วเนาะ
ไล่ไปมัน
อืม
บ่หมดใจเอาเอาดี
เอออืม
ฮะ มั่นใจมันเดียว
ดิ่งเลย นี่เรา ใจเนาะ
ไปไปไป
ลมแท้
ลมเด้อเนาะ
เออหัวหน้าสั่งเลย ผูกหัวนะมาเที่ยวไปใกล้นะ
เป็นที่สาม
ก็ไม่เท้าเนาะ นี่ก็เข้าเม็ดเลย
ไอ้รู้มาแล้วเนี่ย
เม็ด
อ่ะไล่มาพี่น้องเอ้ยบ่นั่นก็จะเสร็จสิ้นบัดนี้พี่น้องเนาะ สามแผ่น อืมตั้งตกยกย้ายมาปะนี้อ่ามีแต่ว่ามาเบิ่งในราคาน้ำกันพี่น้องเนาะในราคา อ่าสั่งมาภายในมื้อนี้แหละพี่น้องเนาะ อืมเป็นของทาง อ่าพีเหลี่ยมคำพาราเฮาพี่น้องเนาะเพิ่นได้ช่วยๆหรือว่าสมทบกันเข้ามา อ่าทางครอบครัวของทางเวลาพี่เนาะเป็นหลังคานี่แหละพี่น้องเห็นว่าสังกะสีเฮานี่แหละพี่น้องเนาะ อ่า สิบเจ็ดแผ่นพี่น้องเนาะ
ต่อมุม
อ่ายาวสิบสามพี่น้องกว้างสี่เมตรสิบห้า
เบิดเลยนะ
เซน อ่าเฉพาะ อ่าเฉพาะสังกะสีนี่ก็แปดพันสี่ร้อยหกสิบหกบาทพี่น้องเนาะเงินคิดเป็นเงินไทยเลยพี่น้องเลย อ่าแล้วก็ต่อมาก็เป็น อ่าเป็นถุงน็อตเฮาพี่น้องเนาะถุงละ ร้อยหกสิบบาท รวมเบิดก็สามถุงสี่ถุง อ่าหกร้อยสี่สิบบาทเนาะ
เม็ดเม็ดหนึ่งร้อยสี่สิบบาทบ่
อืม เม็ดละร้อยสาม
เม็ดหนึ่งนะ
อืม
น้อยเช้า
ละร้อยสามบาท ธรรมดาอยู่ ปานกลางตัวนี้เนาะอ่าถุงปานกลาง อ่าขนาดดีเด้อกับเม็ดละร้อยสามสิบห้าบาท อ่า
เก่งเยอะนี่กันเลย
อืม อันขนาดกลางอันนี้นะ
นะครับ
ขนาดกลาง
ครับอยู่เก่ง
อ่าขนาดถูกกว่านี้ก็ร้อยสิบบาท
น่ากิน
แต่ว่าอ่อน
นอนเนาะ
แม่นตอนนั้นอ่อนกว่า
นี่เอาเท่านี้นะพอดีนะ
อันตัวนี้พอดีงามปานกลางคนเนาะ
ดีครับ
ว่าพอดีพองามหน้าบ้านหน้าห้องกัน
แม่นแม่นแม่นที่เดียวกัน
อ่า <laughs> นะรวมเบิดเลยพี่น้องเนาะอ่าเก้าพันสองร้อยห้าสิบหกบาท เกือบหมื่นหนึ่ง
สิบเจ็ดแผ่น
สิบเจ็ดแผ่น
มันยาวเนาะสามเมตร
แม่นยาวสิบสามเมตรเด้
สิบสามเมตรเนาะเออนั่นแหละ
อ่า
สาม
นี่เก้าพันห้าร้อยหก
สี่เมตร
ห้าสิบหกเอ้ยเก้าพันสองร้อยห้าสิบหกบาท เนาะตีไปเกือบหมื่นพี่น้องเลย อืม อันนี้ขนาดกลาง
คือคือเฮาก็บ่พอกันแน่แหละเนาะ
<laughs> อันคือเฮานี่ก็คือว่าได้ง่วงหน้าง่วงหลังอยู่แหละ
แม่นเนาะแต่สั่นเลยแล้วเนาะ
นอนไหนได้
อืม
ยังเก่าก็ยังมีอยู่
เลย
ว่าอย่างเนาะ
<laughs> นอนอยู่นอนอยู่เถียงนา
นี่แต่ไปหา
เออนอนอยู่ถึงนายังไม่ได้มีศอกมีเสาป่ะนี่ดิน
บ่พี่น้อง
สีอ่อนแล้ว
อยู่ก็ยังไม่ได้มีนะ
<laughs> อยู่น้ำบ่เฒ่าเจ้าก็เนาะ
เอออยู่นำมาเท่า
อืมอยู่
แล้วก็จะไล่หนีไปไหน
<laughs> นอนเถียงไร่เถียงนาเนาะ
เออย้ายได้กันเออ
อ่าแม่นพี่น้องอันนี้กับผู้หนึงเนาะนี่ก็
เหนื่อยน่าจะบ่จะไล่หนีมื้อใดดิ
เออ
บ่ได้ดอกเงินเพิ่นใช้อยู่
<laughs>
โอ้ยใครสิไล่หนีแหละ
เข้าใจอยู่
ใช่ก็สิช้ำได้เนาะมื้อใดมื้อหนึงก็ต้องไปคือเก่าหั่นแหละ
เออไม่ได้ไม่ได้ก็ต้องไปแล้วเนาะลูกเขาก็ใหญ่ไปหน้าเนาะ
เออ ลูกเต้าเฮาก็มีเนี่ยเฮาก็ต้องแยกครอบครัว
เออใหญ่ไปหน้าเนาะ น้อยเหยียบไปที่ได้หัวหน้า
<laughs> เลยเนาะ
อยู่ลูกค้าทับบ่ได้
อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่ามีแต่ว่าเดี๋ยวหลังจากเสร็จสิ้นจังมาอัปเดตกันอีกรอบนึงก็แม่น อ่าน่าจะได้เดินทางกลับบ้านเลยมื้อนี้เนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ อ่าบ่เชียงก็สิขอจบคลิปลาพ่อแม่พี่น้องกับภาพบรรยากาศอยู่อ่าทางเทิงพี่แหละพี่น้องเนาะกำลังต่อเสีย อ่าสูงๆเลยพี่น้องขากระสั้นลอยบัดนี้เนาะ อ่าหรือว่าหิวข้าวบ่ <laughs> เลยเลยฮะจึงใดกาบ่เชียงก็ต้องขอบบุญขอบคุณทางอ่าพี่เหลี่ยมเฮาพี่น้องเนาะพี่เหลี่ยมคำพาราพี่น้องเอ้ย
ย่าน เดี๋ยว
ได้ชุดช่วยทางครอบครัวของทางอิหร่าเป็นเรื่องสังกะสีนี่แหละพี่น้องเนาะก็เบิดไปเกือบอ่าหมื่นบาทได้พี่น้องเนาะเก้าพันสองร้อยห้าสิบหกบาทพี่น้อง อ่าไม่ได้ว่าเดี๋ยวหลังจาก อ่าเสร็จสิ้นเนี่ยจะมาอัปเดตนำกันอีกรอบนึงพี่น้องเนาะหาจังใดกับเชียงสิขอจบคลิปเพียงไว้เพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องเนาะไว้มาพบมาเจอกัน อ่าในคลิปหน้าอีกต่อไปพี่น้องเนาะสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องสบายดี
เห็นเลย
ยังอยู่เนาะอ่าลืมลืมสร้างพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ากลับมาอีกรอบหนึ่งเนาะอ่าเดี๋ยวพ่อกันอีกรอบหนึ่งเนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> ทางสร้างมันเดินตามกินนี่พี่น้องว่าจะปิดจบแล้วเออ <laughs> อ่าพี่น้องเนาะเดี๋ยวพบกันเจอกันไหมพี่น้องอีกคลิปหน้าเนาะ